สวัสดีครับผมเจนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพันสมุอีสานบ้านเกิดคุณบัวครับผม
เนี่ยพี่น้องครับผม <laughs> สมบูรณ์
มากก็ได้เห็ดดอกหนึ่งแล้วครับนี่
สมบูรณ์กินมะกะโพดระบาดนี่ห้องท้องบ่สมบูรณ์
ข้าวโพดแท่นเข่าครับ
ห้องท้อง
เพราะมาจะเศร้าแน่
มาตอนนี้
มาซองเบิง
คนบ่มีเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
เงียบจิ๊บเลยพี่น้องเลย
เงียบจิบเลยครับผม แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดขมออก
งั้นครับ ได้ดอกหนึ่งเลยครับ
นี่ครับผมเห็ดเหลือง
เพิ่งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลือง ดอกงามๆครับผม เอาสมบูรณ์ เอาไปก่อนก็ได้
ไป
ย่างก่อนกินก่อนกินก่อน
กินก้อนบ่
กินก่อน ไปย่างไปเรื่อยนะครับผมกินไปพร้อมย่างไปพร้อม <laughs> ท้องสักก่อนครับผม ก่อนหาเห็ดไป ติดตามกันครับผมว่าสิได้บ่ได้เนาะผสมเนาะ
ครับ
นี่พ่อสมบูรณ์นี่ เดี๋ยวนึง
เพิ่งแดงบ่ฮะ
โอ้ยเน่าละ
นี่นี่ เนาะ
ใช่ นี่
มันเห่าบ่
อ๋อ มันก็เป็นแบบนี้เป็นที่ยังบ่สมบูรณ์อยู่ไหม
นุ่มๆอยู่สั่น
นุ่มอยู่ดอกมันนะเด็บ เอ้า
มันคือแข็งอยู่สั่น
<laughs> นี่ครับผม
นี่ เห็ดผึ้ง
ดอกงามครับผม แต่ว่าขามันอยากเป็นโป่งๆเนาะ ขาเป็นบ่แน่นๆนะ
เห็ดผึ้งแดงกำลังออกครับพี่น้องนี่
นี่ครับผม ปึ๊ดพุ่นนะ
เออ เห็ดผึ้งเหลืองกำลังออกพี่น้องนี่
ดอก กำลังพอดีแล้วครับผม ตามสายนี่เนาะ
ออก
พี่น้องครับผม เลี้ยงไปตามสายเลย
ว่ามันปกน้ำนี่ก็แม่นเบิดบ่
ฮะ เคลียร์อยู่บ่เฮ้
ฮะ
เคลียร์อยู่บ่
บ่เคลียร์บ่
บ่ต้องเคลียร์ดอก
ยามมันปงยามมันแห้งบ่
ยาม ดินมันเซาซุ่มนะ ฝนตกก็บ่ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วเอ้าบ่มันเฒ่าแล้วบ่นี่ว่า เฒ่าแล้วนี่มันช่วงนี้
บ่เท่ากันเลยพอได้อยู่
พอได้อยู่โอ้พอดี
พอดีพอดีอยู่
แต่ว่าขามันเป็นอันนั้นเนาะ
ขามันจะเป็น มันฝนบ่ตกโดนบ่
พุ่นน่ะจะเป็นจีอยู่พุ่นน่ะเหลืองๆ
มันออกไปเรื่อยๆเห็ดเด่น เกี่ยวเบิ่งกันเนาะ ถ้ามันส้นถ้ามันเฒ่าถิ่นนะ
น่ะนิดหน่อยนะเออเอาเลย
จำนี้ก็เอาแล้ว พี่น้องเลย
ดอกเหลืองๆตาม ทางไปเลยเนาะ สิบ่พอได้แกงอยู่บ่อยู่ไส
ไว้พอได้แกงเลย แกง
มาบ่คือสิบ่พลาดเนาะพ่อสมบูรณ์
บ่พลาดบ่พลาดบ่นี่
นี่ครับผมโอ้มีแต่ของเหลืองตัวนี้บาดนี้
น้ำบ่ชัดนี่นี่บ่
บ่อย่าไปเฮีย
เคลียร์เบิ่งนี่แล้ว
นี่ครับผม
นี่หมู่นี่เนาะ
ไป มีอีกบ่ทางนั้นกัน
ที่เขาไปเบ็ดแล้วทั้งหมดนี่ครับ นี่ไปเบ็ดแล้ว
มองเห็นเหลืองเกิดตรงนี้
นี่ไปเบ็ดนะ เห็นแบบเห็นนี้ เดี๋ยวนี้พี่น้อง
เรื่องนี่ครับผม
ดอกงามจัง
ดอกนี้กำลังพอดีเลยเนี่ยครับนี่
พอดี เดี๋ยวปงอยู่นี่แพ้เสื้อ
ไป เลยบ่ ย่างต่อครับผม ย่างหาต่อไปเอาอยู่เทิงๆนี่ดิสะ
บ่ได้หา
เทิงๆเพิ่งเรื่องเด้
บ่ได้ไปเบิ่ง
นี่ครับผม สองดอกบ่เนี่ย สองดอกนึงตัวนี้
โอ้ตัวนี้
เท่าเลยพอแล้วพอแล้วเอาไปเป็นเสื้อซะ มันเท่าโพด ได้ดอกหนึ่งครับผม ได้ตื่มกันใหม่อีกแล้ว
หาไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
นี่ผมพอได้แกงอยู่เนาะสมมติเนาะ
กะว่าได้แกงอยู่ละ คิดว่า ได้จุดได้แกง
ไป นี่พี่น้องผม ปึ่งเหลืองไหม
เหลืองกำลังออกพี่น้องพี่น้องกำลังออกพี่น้อง
ก็มี มีได้ห้อยคนมาเนาะว่าเขาเจ้าคือบ่เห็นไง เจ้าบ่เอาบ่
บ่ มันออกหลังเขาเจ้ามา
เจ้ามาหาปลา
ไป เรื่อย
เอ๊ะ มีเห็นอยู่บ่มีบ่ แล้วก็คือเป็นสายใช่ไหม ฝนตกล่างแปลนเบิดเนาะ
เป็นลุ่มเนาะ
เนี่ย
เป็นลุ่ม เป็นเน่าทิ่ม
เน่าทิ่มเลย โอ้ลุกแล้ว
เน่าทิ่ม เน่าทิ่ม
โอ้โอ้ เนี่ย
มันหน่อยโอ้มันต้องออกทรงนี้ซื้อ
ได้อยู่นี่
แข็งขึ้นอย่างนี้พุ่น
ดอกงามขนาดเลย เบิ่งหน้าครับตัว
เนาะ ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องแค่ดินออกก็เด้อ โอ้ขามันเป็นจังซี่
ขามันอยากเน่า เกิดโดนบ่เนี่ย
เห็นไหม
โอ้ย มีหยังกินบ่คือเปื่อยเร็วจัง
เน่า มันเถา
โอ้พุ่นน่ะป๊าดนอนไหม
นอนก็กินดิ มันเถา มันก็บอกมาหาเอาคุณ
เดี๋ยวพี่น้องผมเฮ้ยพอสมบูรณ์ย่างไก่
ย่างไก่แล้วครับ เกิดบ้านบอกนะ
นี่จะงงพี่น้องผม บ่แม่นว่า
เนื้อขาว
ไม่น่าเชื่อกันนะพ่อสมบูรณ์นะ
เอ้ยมันแห้งนะ
นี่ครับ ว่ามันจะเฮ็ดเหลืองออกว่ามันย่างกลับเลยครับผม
ตอน
ว่ามันบ่ออกแล้ว คืนมาครับผม
ตอนขากลับขาเมื่อเลยนี่
โอ้ แบบลักออกอยู่เนาะ โอ้ยบ่ได้ไปฮอดดอน เก่งดอนมานซ้ำครับผม
กลับก่อนบ่
<laughs> กลับก่อน
มันพ่ออยู่พี่ หนทางพี่บาดนี่
แมงกิน
เลยนะ
นี่ครับผม โง่ โอ้ยจักจอยจักหลอดเนาะ มันแห้งครับผม แห้งคักแห้งเนี่ยห่อนพร้อมเนาะผมเนาะ
โอ้ยฮ้อนเลย
ห่อนจะเศร้าขนาด
กลางคืนก็นอนยากเลยพี่น้องเลย
พัดลม <laughs> พัดลม <laughs> พัดลมว่ามันจะตายบ่
พัดลมจนสิไหม้ เปิดตลอดคืน โอ้เกือบบ่เห็นเนาะย่างไก่เซ้ย
มันบุญย่างไก่เซ เล็งใส่จมูกเห็นแล้วงูดำพุ่น
แต่ก็ว่ามันตากันใส่ได้อยู่นะย่างมาจนจิตติเฮ้ย <laughs> จนเหยียบ
กลางทางเลยครับผมนี่กลางทางเลย
ได้จังได อยู่กลางทาง
กลับเลยนี่ครับผม เป็นบ่คือเห็ดละโงกเนาะ
ลูกมันน่ะนี่
ดอกจูม
มันมีไข่บ่
โอ้ยหากมันเป็นแบบนั้นฮะ
มันมีไข่บ่เนี่ย เชียร์วัวอยู่บ่
ดอกจุ่มๆนี่ยังทรงสิเปื่อยเนาะ
นี่
ยำกกย่างนี่มันบ่ออก บ่เหงาย่างมันออกแต่อยู่ดอนนี่ของทรงเนาะ ดอนนี้มักออกได้ 2-3 เทื่อแล้วนี่
ก็ไปเห็นบ่มีบ่
ลองไปเบิ่ง
มากับคนบ้านนอกมีดอกนะมีเด้
เนี่ยพี่น้องผมเอา บุญ ลองดู
นี่ครับนี่
เดี๋ยวจะมีพี่น้องผม
เอาบักหอย
ไปปล่อยหอยก็ดีเป็นบักหอยมันน้อยอ้วนเนาะ
อันนี้เห็ดกระด้าง
นี่ก็ได้
โอ้ย
เห็ดจะ
เห็ดระโงก
ละโงก
เห็ดผึ่งเนี่ยแหละพี่น้อง
4-5 ดอกครับผมเนาะนี่ครับผม
เห็ดกระด้างก็เอา
ว่าได้แกงอันนี้เอาไปยังได้กิน
จักเอาไปเบิ้ง
เอาไป
ซื้อ
ซุป
เออซุปตัว
บ่เห็นแต่กระเจ้าซุปนะ
เออเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นเข้าเจ้าออกมันได้ซื้ออยู่หั่นนะ
อันนี้ก็พอได้แกงหน่อยนึงครับผม
แกงน้อยหนึ่งนี่กัดเห็ด
เอาพอสมบูรณ์กับอัน หาเห็ดกันยังได้ไปซื้ออยู่ดูนี่
ไว้ไปเบิ่งตลาดบ่แม่นซื้อดอก
บ่
แม่จักไปซื้อค่ะไปเห็นเห็ดกระด้างโอ้ยกระด้างออกหลายขนาดเพิ่นว่าหั่น
<laughs> ไปหาลองมึงดูดิ
ไปหาเรื่องมึงเพิ่นซั่นเพิ่นว่าหั่น
เนี่ยผมก็เลยพากันมาลองเบิ่งครับผม
ครับ
ก็ได้สั้นนี่แหละเฮ็ด 4-5 ดอก <laughs> ว่าได้แกงนี่นะครับ
บ่สิหาดอกจะได้มื้อไหนหลายอยู่เด้
<laughs> บ่มาถึงเฮ็ดละโงกแหม
เออเห็ดละโงกแม่นอยู่ดอก5-6 ดอกแต่ว่าเห็ดเหลืองหลายอยู่
<laughs> เอา พี่น้องครับผมก็สิเมื่อกินข้าวแล้วครับผมกินข้าวกินน้ำหมดแล้วบ้านหมดแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผมให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย
ครับ
ครับผม ครับพอจะให้เป็นกำลังใจครับผม
มื้อนี้ได้ทำนี้มื้อหน้ามันยังจะได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง
พอนุบุญ นั่นว่าสิ ฝนตกกันหลายไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ครับผมเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
ครับผม